Veloz BR-V Xpander ให้ทายใครขายชนะ หลายคนอาจมีตกใจ ช่วงปลายปี 2021 น่าจะเป็นปรากฏการณ์ตลาดรถยนต์อินโดนีเซีย เพราะ 4 ค่ายดังพร้อมใจกันเปิดตัวรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งรุ่นใหม่มาประชันหน้ากัน อาทิ All New Toyota Avanza Veloz All New Daihatsu Xenia All New Honda BR-V และ New Mitsubishi Xpander ใน 4 คันนี้ดูเหมือนว่า New Xpander จะดูด้อยสุด เพราะมันเป็นแค่การปรับโฉม แต่การปรับโฉมครั้งนี้ไม่ธรรมดา เพราะปรับรายละเอียดหน้าตาทั้งตัวรถด้านนอก ด้านใน และยกตัวรถให้สูงขึ้นไปอีกขั้น ก็ช่วยอัปเกรดภาพลักษณ์ตัวรถให้ดูสะดุดตาเหนือขึ้นไปอีก แต่น่าเสียดายที่ออปชั่นของ Xpander กลับน้อยสุดในบรรดารถที่เปิดตัวใหม่ เพราะเป็นไปได้ว่างานวิศวกรรมของมันถูกพัฒนามาตั้งแต่ก่อนปี 2017 ซึ่งออปชั่นก็คงจะใส่อะไรเพิ่มไม่ได้มาก แต่ว่ารถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง ขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี ใครจะขายดีกว่ากัน ถ้างั้นเรามาดูยอดขายรถยนต์ประจำเดือนมกราคม 2022 ในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งก็ออกมาแล้วครับ และเป็นเดือนแรกที่ค่ายรถยนต์เริ่มผลิตรถกันเต็มสตรีมออกมาจำหน่าย ขอบคุณตารางยอดขายจากแฟนเพจเคนดาร่า อันดับ 1 Mitsubishi Xpander 5,282 คัน อันดับ 1 แบบหน้าตาเฉย อันดับที่ 2 Toyota Veloz 4,777 คัน อันดับ 3 Toyota Rush 3,752 คัน อันดับ 4 Daihatsu Xenia 3,512 คัน อันดับ 5 Honda BR-V 3,257 คัน และอันดับที่ 6 Toyota Avanza 3,188 คัน จากตัวเลขยอดขายนี้แสดงให้เห็นว่าเจ้า Xpander นั้นแข็งแกร่งกว่าที่คิดไว้มาก และยิ่งปรับหน้าใหม่ก็ยิ่งขายดีใกล้เคียงกับช่วงเปิดตัวใหม่ ส่วน Toyota แม้ว่าถ้าแยกยอด subname คงแพ้ Xpander แต่ถ้าเอายอดขาย Avanza บวก Veloz รวมกัน ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งใน segment นี้ และ Honda BR-V โฉมใหม่ก็ทำยอดขายได้ดีกว่าที่คาด ดังนั้นพอจะคาดการณ์ได้ว่าถ้าหารถ 3 รุ่นใหม่ทั้ง 3 แบรนด์ดังขายในไทย Performance ในการขายก็คงน่าจะไล่เลี่ยกัน คงไม่มีใครทิ้งห่างกันมากครับ